สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ ห้าโมงครึ่งแล้วนะฮะ ตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงครึ่ง วันนี้ผมได้มา ขายน้ำอ้อยนะครับ วันแรกนะ หลังจากหยุดไป ยาวนานเลยนะครับ เป็นสัปดาห์แล้ว อ้าว ฮะ ได้ไหมเหรอบันได บันได ฮะ อ๋อ เอาลวดไม่ได้ใช้ นะนะครับ มายืมบันได ผมไปทาสี ครับ บรรยากาศชมบรรยากาศครับผม ถึงไหนเราเมื่อกี้ลืมเลย <laughs> ลืมไอ้ ก็ไม่ได้ขายมานาน ไม่ได้ขายมานานนะครับ วันนี้ก็กลับมาขายเป็นวันแรก วันนี้ขอให้ได้ค่ากับข้าว ตอนนี้ยังได้ไม่ถึงร้อยเลยครับ ยังได้ไม่ถึงร้อยเลย ได้เท่าไหร่เนี่ย อ่าเจ็ดสิบบาทหรือเปล่าเจ็ดอ่ะมาแล้วลูกค้าครับลูกค้า ขวดเล็กขวดเล็กสิบบาทครับขวดใหญ่ยี่สิบ ครับ เดี๋ยววางแป๊บนึงนะครับ นี่ครับน้ำแข็งแก้ว เอา กี่ขวดครับ ขวดเดียวเอาน้ำแข็งด้วยใช่ไหม <laughs> วางเลยแป๊บนึงไง เอาไหมน้ำแข็ง รวมรวมมานี่ ยี่สิบบาทครับ ครับผม สิบบาทครับขวดเล็กสิบบาทขวดใหญ่ยี่สิบ ขวดเย็น อ๋อได้ครับได้ ซื้อครบห้าสิบบาทแถมขวด ทุกๆห้าสิบบาทเลย อ๋อขวดขวด อ่ะ สี่ ห้าสิบบาทครับ เดี๋ยวซ้อน ลืมหลอกลืมหลอก ทอนห้าสิบบาทแป๊บนึงนะครับ น้ำแข็งได้ ได้ครับ
แม่นสมบักแป้นมาเนี่ย
สมพักแป้นสิบบาท
แค่บาทจ้ะ
สิบ
โอ้ ลวงลวงลวง โอ้ยเหรียญสิบหายาก
อ่ามะกอกกำลังโลนหลาย
อะไรนะ มีครับมีมีมี ห้าสิบบาทโอ้ลวงแล้วโทษทีครับโทษทีโทษที ครับเอาแข็งเอาแข็งไหมเนี่ย ไม่เอาละ ลมแรงมากครับวันนี้ ลมแรงมาก ลมแรงมากๆนี้ผมกินข้าวแล้วกับเออ เออหมูยอนะหมูยอ มีไส้กรอกหมูยอนะครับ กินง่ายๆครับหิว ซื้อมาสองอันนะครับยี่สิบบาทและสิบบาท อันไปเริ่มแล้วครับ กินเอาแบบด่วนๆไว้ก่อนเพราะ กิน ก็คงจะอิ่มยาวครับ <laughs> กินข้าว เนี่ยครับค้าขายกินง่ายๆไว้ก่อน เอารวดเร็ว เอามีแรงนะ เวลาผมหิวข้าวผมต้องกินนะมัน ผมจะเป็นคนที่แบบหิวหิวปุ๊บมันต้องกินปั๊บอะ ต้องหาอะไรกินเข้าไปได้ไม่งั้นมันจะ มันจะอยู่ไม่ถูกนะ ถ้ามันหิวมากสั่นเลยนะสั่นแบบแบบแบบว่าไม่ถึงกับสั่นแต่มันมัน ออกอาการเวียนหัว <laughs> ถ้าหิวข้าวมากๆนะครับ อ้อยไหมครับ วันนี้ได้อ้อยมาในช่วงมามาถึงก็เป็นช่วงบ่ายแล้วครับก็ปอก ปอกแล้วก็ มาเลยนะครับ ดิ่งตรงมาเลย ปอกปุ๊บคั้นมาเลยครับ ในหนึ่งวัน ตอนนี้พาแฟนไปหาหมอที่อำเภอโพนทองครับแล้วก็ ผมก็ให้แฟนรออยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผมก็ไปเสรภูมินะครับไปเสรภูมิก็ ไปเอาอ้อยนะกลับมาแฟนก็ยังไม่เสร็จนะครับก็มานั่งรอแฟนอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะครับกลับมาถึงบ้านก็ เที่ยงแล้วนะครับเที่ยง เที่ยงกว่าด้วยนะครับก็กินข้าวแล้วก็ นั่งปอกอ้อย ปอกอ้อยล้างอ้อยทำนู่นทำนี่ คั้นกรอก เอามาถึง เอามาถึงณจุดขายตรงนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะครับสี่โมงครึ่ง ตอนนี้ก็นั่งขายตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับจะเริ่มมืดแล้ว นะครับ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับวันนี้วันนี้ก็ได้งานอยู่นะครับก็ได้งานอยู่ได้ทำธุระด้วยได้งาน ของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ได้ขายน้ำอ้อยด้วยพอได้ค่ากับข้าวครับตอนนี้ได้ร้อยร้อยนิดๆครับได้ได้ร้อยนิดๆแล้ว ยายก็ขายอ่า ขาย สินค้า เดี๋ยวเก็บมาจากนานะครับเก็บมาจากนา มีผักขมไว้ใส่อ่อม มี สะเดานะครับมีสะเดาลวก ครับมีใบมะกรูด ตะไคร้ข่า กะเพรานะครับมา นี่มะกอกครับที่เด็ดครับไว้ใส่ส้มตำ อร่อยมากนะครับมะกอก
ถั่วก็มี
อร่อยอร่อยถั่วก็มีนะครับเป็นสินค้าจาก เทือกเสือได้นานะครับ
ของอยู่หน้านี่
ของอยู่นามีค่านะครับเห็นอย่างเงี้ยไม่ไม่
เจ้าของเจ้าของก็ได้
อะไรนะยาย
เก็บอยู่บ้านเบิด
แกอยู่บ้านนะครับ ตลาดนี้ไม่ได้พาเดินชมนะเพราะว่าผมเขิน <laughs> มันเป็นคนในหมู่บ้าน <laughs> คนในหมู่บ้าน ไม่ได้พาเดินชมถ่ายในจุดต่างๆนะครับ นี่ นี่ร้าน อันนี้ร้านของหวานนะครับนี่ร้านของหวาน อร่อยครับขายดีครับผม ขายดี ขายดีครับ เอ่อ ร้านขนมร้านขนมตรงนี้ขายไม่ค่อยดีก็เลยไปช่วยร้านข้าวแกงขายเลยนะครับ นะฮะ บรรยากาศครับผม บรรยากาศตอนเอ่อ ห้าโมงครึ่งนะครับคนคนก็เริ่มมาแล้ว คนก็เริ่มมาแล้วครับ ยายจัดข้าวจัดของจัดระเบียบ คนก็เริ่ม คนเริ่มเดินเยอะขึ้นครับแต่วันนี้อากาศหนาวครับอากาศหนาวลมโชยเลยครับ ตรงนี้เป็นช่องช่องที่ลมจะมานะครับ ผมนั่งตรงนี้เต็มๆเลยครับนี่ ลมมาแล้วก็มันเป่าจมูกตอนนี้ต้องต้องใส่ผ้าปิดจมูกไม่งั้นมัน มันจะมึนหัวเลยนะครับ ลมเป่าจมูก เย็นครับเย็น อ่าช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาอากาศร้อนมากครับอากาศร้อนมากแต่เป็นช่วงที่ผมไม่ได้ขายของ <laughs> พอไม่ได้ขายมาแล้วปั๊บหนาวเลยครับ หนาวเลยจริงๆมันหนาวมันเย็นๆแต่เมื่อวานแล้ววันนี้วันนี้ก็เลย วันนี้เย็นขึ้นเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมนี่ถูกจังหวะตลอดครับ <laughs> ถูกจังหวะตลอดจังหวะที่ไม่ดี แต่ไม่เป็นไรครับมัน เราเลือกไม่ได้นะเราเลือกไม่ได้เพราะฉะนั้น ทำตาม ทำในสิ่งที่เราทำได้นะครับในแต่ละช่วงเวลานะครับ จัดระเบียบความสำคัญ หนึ่งสองสามสี่แล้วกันนะครับ ถ้าจะทิ้งอ้อยมาก็ มันจะเสียเยอะนะครับ ตาได้ยัง ได้ยังได้ยังกินเขา
บ่มีหยังแล้วไปเรียนท่าหยังกัน
ขายน้ำอ้อย อ๋อขายน้ำอ้อยถ่ายทำลง YouTube ถ่ายไปเรื่อยแหละ ขายจะสี่เดือนแล้วเดเนี่ยสี่เดือนแล้วแหละ
หาได้นี่แสดงตัวนี้ได้ยัง
เป็นไงเบื้องแขน เป็นยังไงแขนเป็นยังไงบ้าง
แขนบ่เป็นหยังนี่มัน
อาที่ว่ายกไม่ค่อยขึ้นมัน
แต่ตะกี้แม่นอยู่เนี่ยมันปวดเบิด
ปวดแขน
ทางมือก็ได้ตอดข้างหนึ่งเขาเนาะ
รอ โอ
เฮ็ดงานเนาะ
้
ไปสีไปนำกะทางนี้กับบ่ปวดบ่ได้ไปทั่วทิพย์ทั่วป้าน่ะไปได้ก็คือไปบ่
อ๋อ เออ
บ่คือดอก
ลมแรงหนาว
หนาวดอกมื้อนี้หนาวตอนเช้า
ลมลมลมแรงลมแรงมากเลย ไปเอาอ้อยมาวันนี้ ปลูกอ้อยเพิ่มมาเด้ปลูกอ้อยเพิ่มอีกอีกเกือบสองไร่นั่นแหละ ปลูกอ้อยเพิ่มเอาไว้ขายปีหน้าขายทั้งขายทั้งน้ำขายทั้งลำ
ปล่อยกันไป แม่นตัวลงใช่ดอกลงที่นี่
อ่า ตรงหนององติดเป็นที่นาตรงหนององ
เออ เกิดดีวะหั่นจุบกูแล้วมันเกิดดีวะ
ตรงที่นา อะไรนะตรงที่ปลูกไว้แล้วนะก็เกิดดีแต่ตอนนี้มันแล้งผมต้องสูบน้ำใส่ก่อน
เออกะ
เดี๋ยวกำลังจะทำระบบน้ำ ซื้อของมาละทยอยซื้อของมาเรื่อยๆทำระบบน้ำเป็นนะ
เอา เอาน้ำใส่บ่
ครับ
ปลูกอ้อย
เพราะว่ามันมันปลูกหน้าฝนไงพอหมดหน้าฝนปุ๊บมันยืนต้นแล้วถ้าไม่ไม่เอาน้ำใส่มันจะ มันจะ
อ่า
ไม่ไปต่อแหละมันจะแค่แกนมันเสียเหี่ยวตายเลย
ถ้ามันปลูกแล้วแล้ว
มันไม่เหมือนปลูกอ้อยหน้าแล้งดิอ้อยหน้าแล้งมันจะเป็นพุ่มเนาะพอมันได้พอไปถึงหน้าฝนปุ๊บ
อ่า
มันก็ยืนต้นนะจนถึงตัดเลยไง เราปลูกหน้าฝนไง ต้นมันยืนแล้ว
เอาเอาน้ำใส่ละใส่ น้ององค์อยู่ไกลอยู่ไกลบ่
เฮ้ยน้องน้ององค์ก็แปลงหนึ่งน้ององค์นี่สองประมาณสองไร่
เจ้ อ๋อ
อยู่ตรงไอ้ เถียงตาสียายตุ่นอีกเกือบเกือบไร่
อ่า
ครับ
เคยไปอยู่สนองน้ององค์เคย
ตัวจะสิ
อ๋อครับ
อยู่จ้าอยู่ยายเคยไป
อ่า
เออมาหาแนวแสดง
น้ององค์น้ำมีทั้งปีน้ององค์ <laughs>
เจ้ ยายเคยไปอยู่
จะซื้ออะไรไปกินกับเขาตา ครับขวดใหญ่ยี่สิบครับขวดเล็กสิบบาท อันนี้สามขวดห้าสิบอันนี้หกขวดห้าสิบ ครับเอากี่ขวดครับ เอาหกขวดห้าสิบบาทนะครับ ขออนุญาตวางแป๊บนะครับ ตอนนี้ ต้องกำลังไปสอนแมงกันเลย น้ำมันเริ่มแห้งไปสอนแมงสอนอะไรกัน
เออเออ
ครับ
น้ำมันบ่หลายสิ
มันก็มีตรงตรงไหลก็มี
อ่า
ตรงแห้งก็มี ฮะก็เอานะ ครับ อาตาสอนเอาน้ำอ้อยไปกิน อ่ะ เอาน้ำอ้อยไปกิน ขึ้นขายวันแรก บอบอฮะ หายไป หายไปกินซื่อๆนี่แหละ อ้อยมีประโยชน์ ฮะ เย็นนี่แหละ เย็นถ้าถ้าไม่กินเย็นก็ทิ้งต้องทิ้งไว้สักสักแป๊บหนึ่ง ถ้าไม่อยากกินเย็นทิ้งไว้ก่อนแล้วค่อยกินก็ได้ น้ำเผาชื่นใจอยู่
รู้จักกัน
เอาแกชอบไปเล่นกับตาสี ตาสี
อ๋อ
<laughs> ชอบไปเล่น
นะ
ครับ เวลาผมมากลับมาเทศกาลแกก็ไป แกก็ไปนั่งเล่นตาสีก็ชอบชวนไปนั่งเล่นอยู่ที่บ้าน
อ่า
เถียงแกผมก็ไปบ่อยอยู่
อ่า
แกอยู่นาแก แกแกอยู่แกนอนอยู่เถียงเลย หนองโองตอนนี้น้ำกำลังแห้งเรา
เนี่ย
กำลังส่อนแมง
สอนสอนได้โอ
เมื่อวาน วัน้วันก่อนแม่ยายกับแม่เมียก็ไปสอน
เนี่ย
สอนแมงหลายๆอยู่พอได้มา
ได้บ่ เนี่ย
มาแกง
หมายว่ามีใจอยากไปสอนนักแกง
<laughs> ผม มันมีคนไปสอนก่อนด้วย
เนี่ย คนก็สิไปสอนรู้อยู่เนาะ
โอ้ยหนองโองเนาะน้ำมันหลายเนาะน้ำมันน้ำมันไปรวมกันตรงนี้
อ่า บ้านนี้มันขอนลงมันก็สิสอนได้อยู่เนาะ
ใช่
โอ้ยอยากแกงแม่งอยู่
ได้แมงมาแกงได้เขียดได้มาแกง
อ่า อ่า เคยไปอยู่สนามน้องโองเคยไปทางไหน
ครับ แต่มันจะมีตรงที่น้ำยังเคียงเอวอยู่เลยนะ
อ่า
อ่าโอ้ได้อีกเยอะได้สอนอีกร้าน <laughs> กว่าน้ำมันจะแห้งหมด
อ่า
ครับก็ได้ น่าจะเกือบเกือบสองร้อยแล้วนะครับพอได้ค่ากับข้าวนะครับวันแรกนะวันแรกอากาศหนาวๆแบบนี้กับยอดขาย พอได้ค่ากับข้าวอ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ยังไม่ถึงสองร้อยครับยังไม่ถึงสองร้อย ก็มี หกขวดห้าสิบแล้วก็อีกคนนึงก็ห้าสิบก็ร้อย ยังไม่ถึงประมาณประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยร้อยเจ็ดสิบบาทประมาณประมาณนั้น มาอีกสามสิบบาทก็ถึงสองร้อยแล้ว ก็จะได้ ค่ากับข้าววันนี้ กับข้าวก็ไม่แพงนะครับที่ที่บ้านบ้านเรานะครับค่าครองชีพนะครับกับข้าวไม่แพงนะครับ อย่างยายก็ขายไม่แพงยากองนี้เท่าไหร่ยาย
สิบบาท
สิบบาทเนี่ยในกรุงเทพไม่ได้นะครับในกรุงเทพไม่
เอ่อทั้งตะไคร้ทั้ง
ใช่ครบชุดนะครับเก็บ
ใบมะกรูด
ไปกินได้เยอะนะสิบบาทนะครับเนี่ย
ข่า <laughs>
มะกอกก็จานละ
สิบ
สิบบาทเหมือนกันอ่าสิบบาทถั่วถั่วเท่าไหร่
ตัวสิบ
ถั่วสิบกะเพรา
ข้อหา
ห้า กะเพราห้า อันนี้มะกรูด
มะกรูดก็หา
มะกรูด ห้าบาทนะครับ
อ่า
ในเมืองไม่ได้นะครับ ก็บอกค่า
อืม
ถึงว่าเราจะไม่ได้หาเองเรามาอยู่บ้านนอกนะเราทำงานมาแล้วสามร้อยเราอยู่ได้สบายๆนะครับอยู่เนี่ยนะครับ ค่าครองชีพมันถูกอันนี้ผักขมไว้ใส่แกงอ่อม สะเดาสะเดากำละสิบ
สิบบาทสิบบาท
ลวกพร้อม ลวกพร้อมนะครับเนี่ย บรรยากาศ บ้านเราครับเดี๋ยวช่วงปีใหม่ช่วงปีใหม่คนกลับมาน่าจะขาย
แม่น
ขายของดีนะยายเนาะ
เออคนกลับมาคนกลับบ้านปีใหม่
ครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ หนาวครับหนาวต้องใส่ผ้าลมมันเป่าลมมันแรงนะครับ ลมแรงลมแรง คือ อ้าว กลับมาทางเดิมโอ้คลิปนี้สิบเก้านาทีแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้ชมบรรยากาศร้าน มองมุมมองจากด้านหน้านะครับ มุมมองจากด้านหน้าร้านนะครับ ก็เป็นมุมเดิมๆครับมุมเดิมๆพูดพูดเหมือนเดิมทำอะไรเดิมๆแต่ว่า ชีวิตเราดำเนิน ต่อไปทุกวันนะครับ ไม่มีอะไรที่ ก็ไม่มีอะไรที่ใหม่นะฮะผมก็พูดอะไรที่มันเดิมๆแต่ว่า <laughs> เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับวิถีชีวิตแบบนี้ นะอยากให้ ถ้าเป็นไปได้เนาะเก็บเงินเก็บทองกลับมา มาตั้งตัวมาทำอะไรอยู่บ้านค่าครองชีพมันมันถูกกันพออยู่พอกินครับ ไม่ต้องไปหวังรวยนะ ก็พออยู่พอกิน แต่ถ้าใครจับจับจุดจับทิศทางได้ทำมาหากินใน ตามชนบทนะ ถ้าหลายคนก็รวยก็มีนะครับหลายคนรวยก็มี ช่วงที่ผมเอ่อ ช่วงที่ผมไม่ได้ขายน้ำอ้อยนะครับเจ็ดวันเนี่ยทาง แม่ยายก็มีรายได้ ก็คือยางพาราวันนั้นนะได้สามพันนะครับก็พอได้ค่ากับข้าว พอได้
โอ้ยอยู่ได้มีอย่างมีอย่างเนาะ
ครับ <laughs> ผมไม่ได้ขายของอาทิตย์หนึ่งผมก็ไม่มีข้าวข้าวพอดี เอสยายตุ่นก็กรีดยาง วันพุธผมก็ไปเอาไปขายสมาชิกก็ให้กลุ่มสมาชิกสหกรณ์ตรงเนี้ยเอ้ยสมาชิก ยางพาราตำบลคำอุง จริงๆแล้วใครไปขายก็ได้นะยาย
อ่า
ใครไปขายก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิก
อ่าจ้ะ
วันนั้นได้สามพันสองบาท <laughs> ร้อยห้าสิบแปดโลโลละสิบเก้าบาท
อ่า อ่า
ตอนนี้มันลงราคามันลง
นี่ ขึ้นลง
ทั้งทั้งหนองพ่อก็ซื้อสิบแปดบาทนะ
เออ
เขายังถามผมเลยว่า เอ้าอยู่นี่สิบเก้าบาทเลยอะไรเงี้ย
เออ
มันมีเจ้าหนึ่งที่เอาไปบีบน้ำออกเขาเรียกเคฟ
อ่า
ถ้าเอาไปเคฟออกเขาจะซื้อยี่สิบสองบาทโอ้แต่เขาบีบน้ำเราจะไม่เหลือแล้วเนาะ
เออ
บีบน้ำจนแบบแห้งเป็นแผ่น ยายตุ่นก็ไปตั้งแต่ตีหนึ่ง
ไปจี
<laughs> ไปกรีดตั้งแต่ตีหนึ่งนอนประมาณสามทุ่ม
เขามาแล้ว
ตีหนึ่งไป
อ่า แล้วตีหนึ่งตีสองเจ้าเว้นเว้นออกไป
กลับมาก็เจ็ดโมงเช้า
อืม
เจ็ดโมงกลับมาบ้าน โอเคนะครับบรรยากาศครับผม อ่ะประมาณนี้ก่อนเนาะมันนานมากนะคลิปนี้ยี่สิบนาทีนะครับ เจอกันใหม่น่าจะเป็น วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ นะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้ เมื่อวันก่อนยังร้อนอยู่เลยวันนี้หนาวแล้วนะครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ
เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเปลี่ยน
สวัสดีครับ